งวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ฟันมาให้เลยว่า7นี่ต้องมาหลักร้อยแน่นอนว่าซั่นเด้มาของเพิ่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นยังบ่พอเลข3โตที่เซียนโคราชให้มาเนาะเข้าเลขหน้า3โตแล้วก็เลขท้าย3โตตรงๆ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองคือเก่านะคะทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะคลิปนี้นะคะเซียนซองก็มีแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนโคราชมาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้านี้นะคะคลิปก่อนหน้านี้เซียนซองได้ลงแนวทางของเซียนสองห้องไปแล้วนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่1กันยายน2566นี้นะคะแนวทางของพ่อเซียนสองห้องงวดนี้ก็น่าสนใจคุณพ่อคุณแม่พอคัดให้คักแน่นะคะถ้าผู้ใดยังบ่เห็นแนวทางของพ่อก็ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปนำแน่เนาะเซียนซองลงให้แล้วเรียบร้อยนะคะฝากให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาแนวทางของพ่อนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคือจังที่บอกนะคะเซียนซองก็จะมาบอกถึงแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะคือเก่านะคะของพ่อเซียนโคราชเนาะงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่บุ้ยพ่อเซียนโคราชบอก ชุดบนเนาะเน้นโตวิ่งนะคะผู้ใดมักวิ่งให้ไป7เด้อว่าสั่นผู้ใดมักลูดให้ไป3เพราะว่า7นี่เด่นหลักร้อยแห้งว่าสั่นแล้วก็ฟันมาให้เลยว่า7นี่ต้องมาหลักร้อยแน่นอนว่าสั่นเด้ในงวดวันที่16ที่ผ่านมา มาของเพิ่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่โอ้ยโตวิ่งโตลูดนะคะโตเด่นที่เพิ่นให้มานี่อันนี้หลักฐานเก่าเด้อจ้ะหลักฐานเดิมนะคะงวดวันที่16สิงหาคม2566ที่ผ่านมานะคะพ่อเพิ่นให้มาชุดต่องวดชุดหนึ่งเนาะและกะชุดโค้งสุดท้ายชุดหนึ่งนะคะแต่โค้งสุดท้ายกะเน้นย้ำคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชุดนี้ล่ะนะคะโตวิ่งโตลูดชุดบนว่าสั่นไผมักเมื่อยมักแลนนี่ให้ไป7ไผมักลูดค่อยไป3เด้อว่าสั่นเพราะว่า7นี่มันมาตรงกับหลักร้อยเด่นแห้งคักนะคะเข้าคักเขาแน่นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ7กับมาหลักร้อยอีหลีค่ะคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นยังบ่พอเลข3โตที่เซียนโคราชให้มาเนาะมี4หางนะคะเข้าเลขหน้า3โตแล้วก็เลขท้าย3โต2คู่คุณพ่อคุณแม่739นี่เข้าเลขหน้า3ตัวตรงๆนะคะแล้วก็737นี้นะคะเข้าเลขท้าย3ตัวตรงๆโอ้ยถ้าผู้ใดเอาเลข3โตของพ่อเซียนโคราชเนาะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ก็สิได้โชคได้หมานอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ บัดนี้เฮาจับทางถูกแล้วเด้ งวดนี้ละงวดวันที่1กันยายน256นี่ละ เซียนซองสิจอบแล้วนะคะสิเบิ่งเลข3โตของเซียนโคราชนี่ละไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เบิ่งก่อน หาถึกรางวัลเลขท้าย3โตเลขหน้า3โตน้ำเพิ่น เกิดมายังบ่เคยถือลอตเตอรี่อยู่คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ให้หัวขวัญเจ้าของซะเถอะโอ้ยสิได้จอบแนวทางของเซียนโคราชในงวดนี้นี่บัดนี้ หาถือคือเพิ่นหนนะเนาะ ฮะเฮามาเบิ่งงวดใหม่กันดีกว่านะคะงวดวันที่1กันยายน256นี้พอเซียนโคราชเพิ่นจะให้แนวทางมาแบบใด แล้วเลข3โตนี่น่าสนใจบ่เป็นตะคือเป็นตะเอาไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้บ่นะคะ งวดนี้นะคะเซียนโคราชให้ แยกชุดบนชุดล่างมาให้เหมือนเดิมนะคะ เลขชุดนี้มีทั้งชุดบนให้ชุดล่างให้นะคะชุดบนก็คือเก่านะคะมีโตวิ่งโตลูดให้คุณพ่อคุณแม่และก็มีหลักลอยมาให้นะคะมีเลข3ตัวมาให้นะคะมีเลขจับคู่มาให้ในส่วนชุดบนเนาะส่วนชุดล่างก็คือเก่านะคะโตวิ่งโตลูดให้แล้วก็จับคู่มาให้นิดหน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเซียนซองจะอธิบายไปพร้อมเนาะเบิ่งภาพไปพร้อมนะคะอธิบายไปพร้อมคุณพ่อคุณแม่จังสิเข้าใจง่ายๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนโคราชนะคะในงวดวันที่1กันยายน2566ที่จะถึงนี้นะคะ มาดูในส่วนชุดบนก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชุดบนนะคะพอเซียนโคราชบอกว่า บนเด่นวิ่งรูดไปที่9กับ7ค่ะ งวดนี้ยังบนเน้นมาให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นชุดต่องวดนะคะที่ปล่อยมาให้ FC พิจารณาก่อนนะคะ หลักร้อยที่เซียนโคราชคำนวณได้ในงวดนี้นะคะก็คือ2กับ9ค่ะ นั่น9นะคะเด่นหลักร้อยนะคะแสดงว่าถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแลนหนีวิ่ง9ได้ แต่ถ้าอยากลูด น่าจะให้ลูดไปที่7เนาะอันนี้เซียนซองกับวิเคราะห์เองนะคะเดี๋ยวจังใดก็ต้องถาเซียนโคราชเพิ่นมาฟันอีกเทียนึงนะคะ มาดูในส่วนเลข3ตัวกันดีกว่าค่ะ งวดนี้ก็มี937 907 237 207 482แล้วก็502ค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ละโตที่เซียนซองสิจอบนะคะ และเซียนโคราชก็บอกมาพร้อมนะคะ ว่าเลข3โตของสูตรเพิ่นนี่ เขาเลขหน้า3โตเลขท้าย3โตดูอยู่พอสมควรนะคะ มีงวดบางหันเขาคักเขาแน่เขาตรงๆเขาทั้ง3โตหน้า3โตท้ายเซียนโคราชเพิ่นฝากมาถ้ามีคนมักเนาะก็ลองไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เบิ่งว่าซั่นเด้ ฮะ มาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่ชุดบนค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับคู่ชุดบนก็มี35 36 37 38 07ค่ะ5หางนะคะในส่วนเลขจับคู่ชุดบนนะคะ มาดูในส่วนชุดล่างค่ะ เลขล่างกันบ้างเนาะ ล่างเด่นวิ่งลูดนะคะ ฟันมาให้ตัวเดียวเลยนะคะฟันไปที่5นะคะ วิ่งลูดล่างไปที่5จับคู่มาให้แค่4หางเท่านั้นนะคะก็มี05 15 95แล้วก็06ค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นชุดต่องวดเนาะ เดี๋ยวเซียนซองตามหาอยู่เรื่อยๆว่า เซียนโคราชจะมีการเปลี่ยนแปลงบอสิมีโค้งสุดท้ายบอ จะมาเน้นมาย่ำตัวใดให้ในเลขชุดนี้นะคะ อันนี้เซียนโคราชบอกว่าเอาชุดเต็มไปก่อนว่าสั่นเอาไปให้ FC พิจารณาก่อนเด้อ หามีคนมักนำนะคะเพื่อถ้ามักก็จะได้เฝ้าหาเฝ้ายิบเฝ้าจับไว้ว่าสั่นสิได้ทันเวลาโดยเฉพาะนี่ละ เลข3โตวนี่ละ เขาดีคักนะคะ ไผมักกะ ไปเบิ่งลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะคะ ถ้าบ่มักกะผ่านคือเก่าล่ะคุณพ่อคุณแม่ เนาะเซียนโคราชเพิ่นกะเอามาแบ่งปันนะคะให้เป็นแนวทางนะคะเห็นว่าเลข3ตัวที่เพิ่นคำนวณมาได้แต่ละงวดนี่ เข้าดีค่ะนะเข้าเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวดีนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันซื้อคุณพ่อคุณแม่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ FC คือเก่า ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านคือเก่าคำนี้ยังใส่ได้ดีนะคะอ่ะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะชุดต่องวดนะคะของเซียนโคราชในงวดวันที่1กันยายน256ที่จะถึงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะแต่เฮาก็ยังพอมีเวลาอีกหลายมืออยู่นะคะกว่าจะถึงเลขรัฐบาลไทยนะคะกะเบิ่งไปหลายๆสำนักนะคะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะโค้งสุดท้ายเฮาค่อยสรุปกันว่างวดวันที่1นี่เฮาสิหยิบสิจับตัวใดเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซนสองก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์กดแชร์ค่ะคอยกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เซียน2แล้วก็บุญนำโชคนะคะอยู่เรื่อยๆเนาะคลิปหน้านะคะจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะมีแนวทางดีๆอยู่ไสนะคะเซียนซองกับบุญนำโชคก็จะฟ้าวตามมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแน่นอนนะคะอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะคะเซียนซองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ